สมาร์ทแสมสารโดดเด่น EEC นำเป็นต้นแบบพัฒนาโครงการหมู่บ้านเวลเนส รองรับผู้สูงอายุจากทั่วโลก เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ดร.ธัชพล กาญจนกูล รองเลขาธิการ EEC ได้ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามโครงการสมาร์ทแสมสารพัฒนาเป็นหมู่บ้านเวลเนสแสมสาร โดยนายอดุลรัก สกุลสงสัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารมอบหมายให้นายอัครเศรษฐ รักสกุลสงสัย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร พันจ่าเอกสาครโพคำปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารและกลุ่มชมรมเรือสปีดโบ๊ทแสมสารร่วมให้การต้อนรับ นายสุรเดช วคาวิสันที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารได้บรรยายสรุปถึงโครงการสมาร์ทแสมสารอย่างชัดเจนว่าเราต้องสร้างโครงการหมู่บ้านเวลเนสที่ตำบลแสมสารขึ้นเพื่อเป็นการเทรนในเรื่องของสุขภาพผู้สูงวัยด้วยมูลค่าทางธุรกิจกว่าแสนล้านบาทจากทั่วโลกเนื่องด้วยความโดดเด่นของประเทศไทยในเรื่องของการรักษาสุขภาพที่มีสมุนไพรไทยอันทรงคุณค่า โครงการหมู่บ้านเวลเนสที่มีคุณภาพนั้น จะต้องคัดสรรสถานที่ที่สงบสะอาดปลอดภัยพร้อมสิ่งแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกสบายให้น่าอยู่อาศัยจึงได้นำมาพัฒนาเป็นโครงการที่ตำบลแสมสารซึ่งมีความพร้อมทั้งด้านสิ่งแวดล้อมอาหารสถานที่พักผ่อนหย่อนใจท้องทะเลที่สวยงามอันทรงคุณค่าไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมและที่สำคัญเป็นชุมชนที่ไม่หนาแน่นมีสังคมท้องถิ่นที่น่าอยู่อาศัยในระยะยาวที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามมากมายทั้งบนดินและใต้ท้องทะเลอีกทั้งยังเป็นชุมชนขนาดเล็กที่ไม่วุ่นวายเหมือนเมืองใหญ่ๆจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาคือบททดสอบกับผู้สูงวัยที่มีผลสรุปว่าเสียชีวิตมากที่สุดจากทั่วโลก เนื่องจากสุขภาพของผู้สูงวัยนั้นไม่แข็งแรงและไม่สามารถต่อสู้กับโรคระบาดต่างๆได้ดังนั้นการสร้างโครงการหมู่บ้านเวลเนสเพื่อผู้สูงอายุจากทั่วโลกในพื้นที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจึงโดดเด่นที่จะเป็นการสนับสนุนโครงการ EEC ให้เป็นสถานที่ควบคุมปลอดภัยลดความเสี่ยงและสามารถควบคุมได้ เพื่อสร้างปรากฏการณ์ใหม่ดึงดูดสมาชิกจากทั่วโลกด้วยความพร้อมของตำบลแสมสารที่มีสภาพอากาศวิวทิวทัศน์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อบริการด้านสุขภาพ การตรวจเช็คร่างกายและการควบคุมอาหารให้กับสมาชิกในโครงการซึ่งจะส่งผลประโยชน์ต่อเนื่องให้กับชุมชนแสมสารได้รับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวในโครงการ เช่นการจัดทริปทัวร์นำสมาชิกไปดำน้ำชมปะการังและท่องเที่ยวในชุมชนเพื่อบำบัดจิตใจสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนและที่สำคัญสามารถสร้างชื่อเสียงให้ขจรกระจายไปทั่วโลกด้วยมาตรฐานคุณภาพและราคาที่ไม่สูงมากนัก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารได้กำหนดจัดสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วยสวนอีโคเพิ่มเติมด้วยบรรยากาศสวนสวยเพื่อเป็นการออกกำลังกายกลางแจ้งปั่นจักรยานโดยมีหน่วยรักษาความปลอดภัยดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมกับการจัดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มการปฐมพยาบาลและการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเลให้ตื่นตาตื่นใจแปลกใหม่ด้วยการจัดสวนอวตารใต้ทะเล ตลอดจนจะมีการรับซื้อวัตถุดิบจากชุมชนอาทิกุ้งหอยปูปลาทุกชนิดเพื่อนำมาปรุงอาหารให้กับโครงการและญาติของผู้สูงอายุจากทั่วโลกที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารได้จัดทำโครงการและแผนงานงบการลงทุนโดยมอบหมายให้สมาคมอนุรักษ์และการท่องเที่ยวแห่งท้องทะเลนำไปวางแผนธุรกิจและดำเนินการเพื่อให้นักลงทุนที่เชี่ยวชาญในธุรกิจเวลเนสเข้ามามีส่วนร่วมกันพัฒนาและสร้างความเปลี่ยนแปลงในโครงการสมาร์ทแสมสาร ดอกเตอร์ธัชพล กาญจนกุลยังได้กล่าวอีกว่าจะได้นำโครงการสมาร์ทแสมสารที่โดดเด่นนี้มาเป็นต้นแบบในการจัดโครงการต่างๆเพื่อรองรับพื้นที่ EEC และที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารนี้สามารถเสนอแผนและโครงการพัฒนาสมาร์ทแสมสารเป็นโครงการนำร่องที่จะสอดรับกับโครงการ EEC ได้อย่างดีเยี่ยม News ยี่สิบสี่ ราชทิพย์ศรีรายงาน